สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนมาที่สนาม3อ่าวสเตเดียมครับพามาชมฟุตบอล BYD Sea Lion 6 League 1ครับระหว่าง PT ประจวบ FC ครับจะเจอกับลำพูนวอริเออร์ครับซึ่งคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับเป็นฟุตบอล Friday Night นะครับก็เตะคู่เดียวสำหรับวันนี้ครับก็สถิติก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับลำพูนวอริเออร์ครับก็ไม่เคยบุกมามีแต้มสำหรับที่สนาม3อ่าวครับประจวบเล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่งครับภายใต้การนำทีมของโค้ชเตี้ยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะในการบุกมาดูเกมฟุตบอลไทยลีกที่สนาม3อ่าวครับก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะครับสำหรับที่บรรยากาศในเกมวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวมาชมกันครับ
ลงสู่สนามการแข่งขัน BYD Sea Lion 6 League 1ประจำฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ระหว่างลำพูนวอริเออร์พบกับต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC ครับ
ธงชาติและเพลง
พีทีประจวบ FC ได้ประตูขึ้นนำจากผู้เล่นหมายเลข 15 เจสเปอร์ นีโฮม
หน้า
สโมสรพีทีประจวบ FC ได้ประตูตีเสมอ1-1จากผู้เล่นหมายเลข10 ปาโอเฟราดอส
อย่างน้อยก็มีแต้มเนาะ โอ้โห เกือบไปแล้วมึงเอ้ย